สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมฟีฟายกันนะครับผม เล่น 4v4 นะ ลุยกันเลยเนาะ เราก็ลุยกันเลยแล้วกัน โอเคเข้ามาในเกมแล้ว
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เกมนี้น่าจะ สำหรับผมครับผม มันก็เล่นโคตรง่าย เขาไม่จบไว แค่นี้จะชนะได้เลย เจอกับคน มันก็คือบทอย่างนี้ด้วย แล้วข้างหน้าจะมีคน ประมาณนี้
Help me!
เข้า
Help me!
เป็นครับ
First blood.
Help me!
กำแพงมาเลย ตาแรกแพ้เลยแพ้เลย ยังไม่ยอมตายเลย
Double kill.
เอื้อเราแพ้เหรอ เราแพ้เอื้อ เจ็บไปทั้งหัวใจ
I don't give up. That's not how you win a race.
เจ็บไปทั้งหัวใจ เลือกปืนก่อน โอ้โห เล่นยากนะคราวนี้ ทำไมไม่ชนะหรอ ต้องสู้อย่างเดียว มาทางนี้น่าจะมีตัวหนึ่ง
First blood.
อุ้ยไม่ทัน เดินไป ลงแล้วลงแล้ว คนหลังคาตัวหนึ่งด้วย เพื่อนช่วยด้วย โอ้โอ้โอ้โหวงเก็บสอง
Double kill.
มาตอนไหนเนี่ย โอ้ย แพ้ สองตา ติดแล้วนะ
I don't give up. That's not how you win a race.
ต้องชนะสักตาบ้างแหละ ไอ้บอกกันไว้เลย ไม่มีไอ้วอทำอะไรไม่ได้ วิตอนนี้เราไม่มีปืนใกล้เหมือนกันด้วยว่า ยังไงเราไป จะต้องยิงหมดสิครับ เราก็ต้องยิงสิครับผม
First blood.
วิล้มล้ม ล้มคู่ล้มคู่เว้ย มีดีอ่ะเฮ้ยอะไร ไปเพื่อนอะไรตอนเดียว มาแล้วเพื่อน กูจะแพ้ไม่ได้
Double kill.
เพื่อนเราทำอย่างนี้ มันมีสองคนเนี่ย
Double kill.
อะไรเนี่ยเราแพ้ ต้องพลิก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 ให้ได้ ต้องพลิกให้ ได้
I don't give up. That's not how you win a race.
ต้องพลิกให้ได้ ต้องพลิกให้ได้ ทำยังไงก็ได้เราชนะสักตาหนึ่งต้องยื้อไว้ให้ได้ ไอวอ อย่าเพื่อนเราตาย เราจะแพ้ไหมนี่ ไม่แพ้หรอกเชื่อในฝีมือตัวเอง ฝีมือเรามีเพียงพอที่จะชนะ หรือเปล่า เนี่ย โห มองไม่เห็นทางนั้นเลยนะไปที่ไหน ที่ไม้ไม่มีด้วย
First blood.
โอ้โห ที่ไม้ไม่มีเลย เพื่อนไม่ต้องแล้วไม่ต้องควันเพื่อนแล้ว ไงก็แพ้แล้วแหละ ดูปืนแต่ละปืนที่เรามีกันดิเพื่อนแล้วดูปืนฟังก่อน เงินเรา โอ้ my god 3 รุม 1มันตาย เฮ้ย ล้มหนึ่งอะ
Help me!
อืม
Double kill.
โอ้ โห แพ้ไปเลย4-0 0-4มา ชื่อก็บอกอยู่พีพีกากฟีฟาย จะแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก เดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับผม ปืน ไม่รู้ไม่ใส่ ไม่อยากเปลี่ยนของ ก็ไม่ได้ใช้ อืม ตรงนี้โอ้มีชุดด้วยเราจะเอาเป็นศพกันยัง ลองดูนะ เออ ดูที่ว่ามีอะไรบ้างในนี้ อ๋อ มาไปตายแล้ว ฟีไฟเล่นมาไม่เคยชนะเลยนะ รับของก่อนจะ ไอ้นี่ยังไม่ได้เลย
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เจอบอท ไหมขอเจอบอทนี่
I lead the team.
เจอบอทสักหนึ่งตา
เรียนเรียนภาษาที่อู่
Head there.
The true clash is upcoming
เจอบอทสักหนึ่งตาก็ยังดี
between me and Horizon.
กินว่าทำไมไม่รู้ แต่เป็น
เอาหน้า มึงแม่ ว่ามา
ไม่มี
Double kill.
เย่ เย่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 
นี่
ชนะแล้วเย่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 
Hooray!
ตาที่ สอง
That was fast! Just like me.
ตาที่สอง
เรียนแบบดีเนี่ย
ซึ่งมันยิงเราอะเรายิงคืน เอายิงมาก็ยิงคืนดูมันดิ
ปีกุลา
ยิงมายิงคืนอะ
มันเลยอาจจะ
อะไรอะไรยิงมาแล้วก็ยิงคืนอะไรเนี่ย
กูแต่นังเพื่อนเลย
คือว่าแก้วกัน
แค่จาก
First blood.
และ
Double kill.
ไอ้บัดดี้
ไม่มีสิตายไง ตาต่อไปนายมาเล่นกับเราดิถ้าเราเจอคน
Hooray! That was fast.
ใช่ป่ะเราไม่มีทางสู้
Just like me.
สวัสดี
สู้ยังไงให้ไหว
ที่กัน
เจอกับคนนะสู้ยังไงให้ไหว
เลย
สู้ทำไมก็ไม่รู้
ฉันจะยอม
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไม่ได้ทำทุกครั้ง วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ ใส่ชุดวาเลนไทน์มาเลย นำรถฟีฟาย โพสไปเล่นๆเลย
Double kill.
เย้เพื่อนชนะแล้ว
เรียนเรียน เป็นนั่น
โม้ที่ตายไง
เดี๋ยวนะเรียนนี่
Hooray! That was fast.
เอาดู
โอ้ยเดี๋ยวไปทิ้งระเบิด
Just like me.
ดูอะไรดู
ทิ้งไปเว้นก็
Resources here.
ฟังหมดแล้ว แค่ผ้าเราฟองไว้ละ
เออ
ปืนปนอีกปืนหนึ่ง
เรียนจากการเรียน
ปืนปนอีกปืนหนึ่งเราก็ต้องใช้
เรียน
กด skill เล่นกันเลย
เรียนไปได้ตั้งความเลย
ไม่ แพ้แฟนเขาประจันหน้า
ฉันจะอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหน
แต่ไปรีเล็กก็
เลย
โบทโบท จะไปรีเล็กก็บท อะไรเรื่อง
First blood.
บท ตีบท
Double kill.
เย่ตอนนี้ชนะ ก็เราลืมบท มามันยังไม่ค่อยมันเลยวันเนี้ย มันต้องอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้ว ต้องเจอคน มันต้องเจอคนแล้วถึงจะมัน <coughs> มันต้องเจอคนแล้วถึงจะมันมา เออ ต้องเจอคน
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เจอคนจะเล่นๆไม่ได้
Good job.
โอ้ฟังเข้า แรงเยอะก็เรา แต่แรงน้อยกว่า ก็ไงอะ แรงน้อยกว่าที่ก็อ่อนกว่านะจ๊ะ แรงไม่อยู่ที่ฝีมือแรงไม่อยู่ที่พลัง เออพูดไปมั่วซั่วแล้ว ก็ต้องใช้พลังอุ้ยโดนเปิดเผยแล้ว
Go, go, go!
ไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไปเลยนะ เราขึ้นไปฝั่งโน้นไป
First blood.
Good job.
เรามาสมทบ ลงแล้วลงแล้ว ตัวลงเพื่อนข้างล่าง เอา
Triple kill.
ยิงหัวตายเลย โอ้โห
I don't give up.
เพื่อนพวกนัดเรายังไม่ได้ห้อง เลย
That's not how you win a race.
วันนี้เราจะไม่เน้น เล่นต้องเน้นมากกว่า ไม่ทันเลย เพื่อนแล้วเราเน้นเล่นแหละ จริงนะเก่งตายเหรอฮะงัดเก่งแน่เสียเหรอ งัดเก่งก็ต้องช่วยเรานะ ไม่ซื้อปืนใหม่ ถ้าซื้อเกาะสองกันบนโลกยิงยังไงให้เข้าให้ตายเลย เราจะไม่ขึ้นไปไม่จะขึ้นไปเป็นการที่สังเกต
First blood.
อุ้ย
Double kill.
โอ้โห แพ้ยับอีกแล้ว
I don't give up. That's not how you win a race.
ต้องสู้แล้วแหละ จะพูดนะพูดปลอบมันพูดปลอบใจตัวเอง เราจะไม่ชนะ ไม่มีทางชนะได้ โอกาสชนะน้อยมาก เราสับปืนกัน
First blood.
Help me! Help me!
Help me.
Help me! Help me!
Double kill.
โอ้โหอยู่รอบทิศทางเลย อยู่รอบหมด ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
I don't give up. That's not how you win a race.
ใช้ปืนอะไรดี ปืนอะไรก็ได้เลยก็พอ ทำไงให้ไหวทำไงให้ชนะไม่รู้ มันอัตราชนะเป็นศูนย์อยู่แล้วหรอเพราะเราตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้ PP 9 ฟรีไฟ เราลบหลังกล่องมันยังยิงทะลุเข้าไปในกล่องได้ เขาเรียกว่าฮาคลิ วันนี้เราต้อง อุ้ยเห็นมันตายแล้วเอ้าเราไม่
Help me. First blood.
อุ้ยที่ไหนอ่ะ เอ้า
Help me.
ตายแล้วไอ้พวกตั้งไอ้พวกตาย เอาไปไหนวะ มันหายไปแล้วหนึ่งตัว ไม่ไปได้ไงวะ ฮะ
Go, go, go!
มีตัวดึงอยู่เหรอ เดี๋ยวชนะที่ตั้งไอ้บอกก่อนเลย เอื้อแพ้ แพ้ จบแล้ว
Don't underestimate me.
เป็นพันควายแหลมอยู่
Don't underestimate me. Don't underestimate me. Don't underestimate me.
เพื่อการ ขอบใจ
Don't underestimate me.
ที่เราทำพลาดไป
Don't underestimate me.
โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ชาวฟรีไฟเออร์ทุกคน